สวัสดีค่ะ เสื้อคอปกนะคะ เป็นปกบัวแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อคอปกบัวนะคะเนี่ยค่ะ เป็นปกบัวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมหน้านะคะ กระดุมหน้านะคะ แขนสามส่วนค่ะ แขนสามส่วนธรรมดาอย่างนี้นะคะ เวลาเราใส่สบายๆแบบนี้ก็อย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นคอปกบัวค่ะ อย่างนี้นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มีไซส์นะคะ 38 จนถึงไซส์ 52 เลยค่ะมีไซส์ 38 จนถึงไซส์
เพราะไอ้นี่มันหายาก
52 เลยค่ะ ราคาตัวละ 1,300 บาทนะคะราคาตัวละ
ไอ้บอมมันก็หาสำเร็จได้องค์หนึ่ง
1,300 บาทค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 52 นะคะ
แต่เราดูมันแล้วมันไม่ค่อยดีเลย
เสื้อนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเทานะคะ เป็นสีเทาแบบเทาอมหน่อยค่ะ เทาพาสเทลนะคะ แล้วก็มีสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ สีแดงเลือดหมูค่ะ เนี่ยค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ สีกาแฟค่ะ สีกาแฟนะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 52 เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้สีเทาอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สีเทาอ่อน นะคะ เนี่ยค่ะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเทาพาสเทลนะคะ สีเทาอมฟ้าหน่อยอะค่ะ สีเทาพาสเทลนะคะ อันนี้สีเทาอ่อนนะคะ สีกาแฟค่ะ นะคะ แล้วก็สีเลือดหมูค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ ส้มโอรสแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส้มโอรสนะคะ กระดุมหน้านะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 52 ค่ะ ราคาตัวละ 1,300 บาทนะคะ ราคาตัวละ 1,300 บาท ผ้าถุงก็ผืนละ 490 บาท จัดเข้าชุดแบบนี้ก็ชุดละ
แม่เขาให้บอล
1,700 บาทสวยๆนะคะเป็นลูกไม้ทั้งตัวซับในเป็นลีนินนะคะ
ดูแล้วมันน่าจะแท้
ซับในเป็นลีนิน เป็นกระดุมหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดกระดุมก็จะเป็นแบบว่าเป็นเม็ดสีเดียวกันกับเสื้อลักษณะแบบนี้นะคะ
ข้างหลังตามไป
เป็น
หน้าพิมพ์ไม่ให้เลย
คอกลม คอปกบัวนะคะเนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ เป็นซับในลีนินนะคะ
หน้าเขาไม่ใช่เหรอ
ทรงสวยใส่สวยค่ะสำหรับหน้าร้อนนะคะลูกค้าท่านใดอยากได้ลูกไม้ลีนินเชิญได้เลยนะจ๊ะ
หน้ามันตรงแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ